สวัสดีครับผมโชคจาก Dota ไทยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเซตใหม่ล่าสุดของ Doom นะครับเป็นเซตที่มาพร้อมกับหนัง Free to Play The Movie นะครับผมโดยเซตนี้นะครับมีความพิเศษนิดนึงครับก็คือหัวมันสามารถที่จะเปลี่ยนสไตล์ได้นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นแบบปิดหน้านะครับผมแล้วก็แบบเปิดหน้านะครับผมแล้วแต่คนชอบนะครับผมว่าชอบแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิววันนี้เราจะรีวิวแบบปิดหน้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่าดูแล้วน่าจะประหลาดสุดนะครับผม ดูแปลกประหลาดสุดนะครับ เซตนี้นะครับผมเป็นเซตของผู้เล่นไฮไฮนะครับผมที่เล่นในหนัง Free to Play The Movie นะครับผมโดยจะมี loading screen มาให้ด้วยนะเป็นรูป Doom กำลังชี้นิ้วสั่งอะไรสักคนนะครับแต่ดูแล้วมันแขนสั้นผิดปกติไปนิดนึงนะครับหรือไม่ผมก็คิดไปเองนะครับแต่ผมรู้สึกมันแขนสั้นจริงนะ
All pick.
แป๊บนึงนะครับผม Doom
The Seven Hells hunger.
แป๊บนะครับ ต้อง set up นิดนึงครับ
Ah, hell yeah!
Prepare for battle.
มั่วไปเลยนะครับ แป๊บนึง
The ground burns.
แป๊บหนึ่งนะครับต้อง set up หน่อย
Good idea.
Thirty seconds to battle.
โอเคครับ
I am the midnight of your soul.
ก็เดี๋ยวเรามาดูเซตเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ผม
The battle begins.
เซตนี้นะครับผมจะเป็นเซตที่เปลี่ยน Doom ให้รู้สึกเหมือนกับเป็นผู้บัญชาการ
Face your demons.
แห่งนรกอะไรประมาณนี้นะครับผมจากชื่อนะครับเท่าที่ดู ก็เซตนี้นะครับผมเป็นเซตที่ Doom ใช้อาวุธเป็นขวานนะครับปกตินี่จะไม่เห็น Doom ใช้ขวานนะ ครับ
Speak of me,
อันนี้น่าจะเป็นขวานอันแรกของในใน
and I shall appear.
Doom เลยนะครับโอ้โห
Face me,
ก็เซตนี้นะครับผมมาพร้อมกับ
and face the furnace!
Kinetic Gem นะครับผมที่อยู่ใน ที่อยู่ในส่วนที่เป็นหัวนะครับผมโดย Kinetic Gem เนี้ยจะทำให้เปลี่ยน loadout นะครับผมให้ Doom เนี่ยฟันเป็นตัว X นะครับผมแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ไอ้ในท่านี้ครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันครับฟันเปิดปาปาบแล้วก็ยกขวานขึ้นแล้วก็เตะไปข้างหน้านะครับผมดูแล้วมันก็ตลกเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็ถ้าอยู่ในเกมเรายืนเฉยๆมันก็จะทำท่านี้ให้ดูเหมือนกันครับ เนี่ยครับ เป็นผลจาก Kinetic Gem นะครับผมแล้วก็ถ้าที่ผมสังเกตนะครับ จะมีลักษณะของการ Doom นะครับผมจะเปลี่ยนวงแหวนในการ Doom นะครับ ไปนะครับผมต่างจากอันเดิมนะครับแต่ต้องสังเกตจริงๆครับมันจะดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ เอ่อพูดถึงตัวเส้นก่อนนะครับผมมีมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับ คิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับ ผมไม่น่ามีมากกว่านี้นะครับ ก็มีขวานก็คือเป็นอาวุธนะครับ เป็นหัวเป็น อ่าเป็นปลอกแขนนะครับ มีไหล่มีปีก มีกางเกงนะครับ ผมแล้วสุดท้ายก็จะเป็นหางนะครับ หางนี่ถ้าผมสังเกตไม่ผิดนะครับ มันจะเหมือนเป็นขวานนะครับ ผมเวลาแบบฟาดหางแล้วอาจจะเป็นขวานไปตัดคอ ได้นะครับ
Your middle tower is under attack.
ดูแล้วก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ บริเวณหลังนะครับ ผมจะเป็นบั้งขึ้นมานะครับ กลายเป็นเหมือนกับลักษณะของหินนะครับ ผมที่ค่อนข้างจะดูแล้วแข็งนิดนึงนะครับ แล้วก็มีธงด้วยครับ นึกถึง Legion Commander ขึ้นมาทันทีนะครับ เห็นธงนี้ ส่วนที่เท่ที่สุดของเซตนี้ก็คงจะเป็นขวานนั่นแหละครับ ถ้าถามผมนะครับ ผมรองลงมาอาจจะเป็นส่วนของหน้ากากนะครับ ที่มันดูแล้วมันดู อ๋อโหดเหี้ยมนะครับ ผมปิดปิดความโหดเหี้ยมอันเล็กน้อยไว้แล้วปกปกปิดความโหดเหี้ยมที่น้อยนิดเอาไว้ด้วยความโหดเหี้ยมที่ยิ่งกว่านะครับผมก็ดูแล้วน่ากลัวใช้ได้ครับหน้ากากนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าดูเหมือนกันแต่สิ่งที่น่าผิดหวังอย่างหนึ่งก็คือเซตนี้มันเอาเขา Doom ออกครับคือปกติเนี่ย Doom เขาจะเป็นอะไรที่ผมว่ามันสวยงามมากนะครับผมแต่เซตนี้นั้นเอาเขา Doom ออกครับแทนที่จะเปลี่ยนเขาให้มันดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับกลายเป็นว่าไปตัดเขาออกครับผมแล้วก็กลายเป็นหัวแหลมๆขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันไม่เท่เลยครับถ้าเทียบกับเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซตนี้นี่ใครไม่พอใจอาจจะเปลี่ยนส่วนหัวได้นะครับแต่ว่าอย่างว่าครับส่วนหัวมันมี gem อยู่นะครับเป็น Kinetic Gem นะครับ อาจจะทำให้
And I shall appear.
ใครต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับผม
Face me.
ก็
And face the fire.
สำหรับเซตนี้คร่าวๆก็คงเป็นประมาณนี้นะครับผมคงไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าเวลา Doom นะครับผมมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเหยื่อตัวที่หนึ่งมาก่อนครับ เราจะลอง Doom แบบธรรมดาให้ดูก่อนนะครับโอ้ยจะตายไหม Doom แบบธรรมดาให้ดูก่อนนะครับผม อันนี้ Doom แบบ Doom ตัวใหม่นะครับ ต่างไหมครับต่างไหมครับ เหมือนมันจะเข้มกว่านิดนึงครับไม่รู้ไปแอร์หรือเปล่าครับแต่รู้สึกไฟมันจะเข้มกว่านะครับ หรือผมคิดไปเองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่รู้สึกมัน
It's not time yet.
มันน่าจะเข้มกว่านะครับไม่รู้สังเกตเห็นกันหรือเปล่านะครับแต่เขาว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่าผมลองหลายทีนะครับท่าฟันเอ่ยท่าอะไรเอ่ยก็รู้สึกมันเหมือนเดิมนะครับ อาจจะยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับผมว่าการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ Doom ที่ใช้ขวานนี้นะครับผมที่ Kinetic Gem นะครับอาจจะแค่เปลี่ยน loadout อย่างเดียวก็ได้ นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดเขียนเอาไว้นะครับก็เซต Doom เซตนี้นะครับผมมีขายทั้งที่เป็นขายแยกนะครับผม ใน store แล้วก็ขายรวมเป็น collector pack นะครับผมของ Free to Play Movie ที่จะได้ทั้งสามเซตเลยทั้ง Doom ทั้ง Survey แล้วก็ ปลั๊กนะครับผมรวมถึงพวก
Tower is under attack.
loading ไอ HUD skin ward แล้วก็ courier นะครับผมที่เป็นของ free to play นะจะเป็นเหมือนกับพวกกล้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ตัวเซตนั้นจะถูกกว่าไอตัวซื้อเซตนะครับจะถูกอยู่ที่ราคาประมาณแปดเหรียญนะครับผมหรือประมาณสองร้อย เจ็ดสิบห้าบาทโอนนะครับสามร้อยยี่สิบทูนะครับอันนี้คือร้าน Dota2 Shop Thai นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแบบเซตรวมนะครับผมจะราคาอยู่ที่ประมาณสิบแปดเหรียญนะครับ ก็คืออยู่ที่ราคา หกร้อยสิบห้าบาทโอนนะครับผมแล้วก็เจ็ดร้อยสิบบาททรูนะครับผมก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อ Dota2 Shop Thai เข้ามาได้ครับผม สำหรับวันนี้เซตนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ